เข้ามาสู่ช่วงนี้นะคะคุณนกยังคงอยู่ร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราที่นี่นะคะในส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์ True Slim นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถามคุณนกนิดนึงว่ามันมีผลที่เราได้นอกเหนือจากการลดน้ำหนักแล้วในเรื่องของผิวแล้วมีอะไรอีกไหมที่มันได้
ค่ะ ก็พูดง่ายๆเลยเนี่ย ระบบฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นนะคะนกก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีส่วนผสมอะไรที่ว่ามันไปช่วยในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเออหลับดีด้วยนะคะสองปกติเนี่ยถ้าเกิดเราทานพวกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเนี่ยมันจะหงุดหงิด แต่ตัวนี้นี่ไม่มีอาการหงุดหงิด แล้วก็ร่าเริงแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเรา fresh นะคะ สดใสกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นเขาเรียกว่าเหมือนภูมิแพ้ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีน้ำมูกไอจามแบบพอเจออากาศหนาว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 เนี่ยเราก็จะมีน้ำมูกแต่นี่ก็ไม่มีเราก็มีความรู้สึกว่าพอพอเราเข้าไปศึกษาจริงๆเนี่ยตัวบีฟิตตัวทูสลิมเนี่ยมันมีสารสกัดจากที่มันได้จากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าโอเคมันตอบได้ตอบปัญหาของความรู้สึกที่ว่าเราเป็นเนี่ยมันมันค่อนข้างชัดเจนนะคะอืม
ค่ะ อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณนกสามารถที่จะ confirm ได้ว่าหุ่นดีผิวสวยด้วย True Slim ใช่ไหม
แน่นอนค่ะจะบอกว่า ทรูสลิมเนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ แต่ที่มันได้กลับมาเนี่ยมันจะเป็นผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวระบบฮอร์โมนของร่างกายได้ด้วยนะคะ แล้วก็การควบคุมน้ำหนัก ระบบการเผาผลาญค่อนข้างดีมากนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะจ๋าขอย้อนไปนิดนึงเพราะว่าถามถึงเรื่องของอารมณ์คุณนกบอกว่าอารมณ์ไม่ได้หงุดหงิด
ค่ะ ค่ะ ไม่หงุดหงิดค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอารมณ์ของคุณนกจริงๆแล้วเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายไหม
ก็คือพูดง่ายถ้าเข้าเลขสี่เนี่ยน่าจะเป็นวัยทอง <laughs> จะหงุดหงิดจะแบบว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็ภาวะความเครียดเราค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้องทำงานหลายหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เวลาพักผ่อนก็จะน้อยนะคะ แต่พอมาทานตัวนี้แล้วมันมันก็คือ มันได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือว่าอารมณ์ที่เคยหงุดหงิดก็ไม่มีนะคะ ก็จะเป็นร่าเริงก็จะออกดูสดใสดูเฟซดู ดูมีความมั่นใจอะอยากใส่เสื้อผ้าอยากโชว์อยากนู่นอยากนี่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อืม
น้องๆเด็กๆที่บ้านว่ายังไงกันบ้างเอ่ยคุณแม่เปลี่ยนไปอย่างนี้
ก็ ลูกก็บอกว่าแต่ก่อนนี่เคยหงุดหงิดนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่หงุดหงิดไม่อารมณ์ก็เริ่มดีขึ้น
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งเดือนมันตอบโจทย์ได้อะหนึ่งเดือนนี้มีความรู้สึกว่าที่เรามีการเปลี่ยนแปลงได้ดีขนาดนี้คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องด้วยระบบฮอร์โมนของเรามันเริ่มดีขึ้นด้วย แล้วก็เรามาดูแลตัวเองผิวพรรณเราการใส่เสื้อผ้ามันมีความสุขอะค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงคนเราเนี่ยนกเชื่อเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณเดินไปที่ห้างแล้วคุณมองชุดนู้นชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยชุดนี้อยากใส่อะแต่มาดูหุ่นเอ้ยมันใส่ไม่ได้อะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าวันนี้ชุดนี้พี่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อนๆปฏิกิริยาตอบรับ
โอเคเลยค่ะ เพื่อนบอกว่า แกนี่ยิ่งดูก็ยิ่งไม่แก่เลยนะพูดกับเราเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ใช่สิก็ฉันมีของดีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วก็มีการแนะนำบอกต่อยังไงบ้าง
ก็บอกว่าเออก็ถ้าวันนี้ถ้ายังไม่ปิดใจยังยังถ้ากล้าที่จะเปิดใจนะถ้าเชื่อในตัวเรานะคะหรือศรัทธาในตัวเราก็ลองทานทรูสลิมดูสิเพราะว่ามันตอบปัญหาของคุณได้นะไม่ว่าจะเป็นพุงต้นแขนต้นขาแล้วก็ในเรื่องผิวค่ะ
ค่ะ ค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันของคุณนก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ยังทำงานปกตินะคะแล้วก็ทรูสลิมเนี่ยเราไม่ได้ว่าโฟกัสว่าเราจะต้องมาแค่คิดคิดอยู่ในหัวสมองว่าเฮ้ยฉันต้องลดน้ำหนักแล้วเวลาเดินผ่านทุลงทุเรียนอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่นะแต่
ปกติ ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องค่ะอยากกินกินเลยอยากซื้อซื้อเลยอ่ากลับไปบ้านเดี๋ยวกินทรูสลิมหนึ่งเม็ดก่อนนอนแล้วก็มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้คุณนกนะคะช่วยฝากอะไรถึงสาวๆที่มีความท้อแท้ในเรื่องของการลดน้ำหนักหน่อยนึง
ค่ะวันนี้นะคะนกก็จะบอกว่านะคะคนที่ว่าเจอปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังแบบคิดมาหลายอย่างว่าจะไปเข้าคอร์สที่ไหนดีหรือจะทานผลิตภัณฑ์ที่ไหนดีผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักมีทุกที่ในท้องตลาดนะคะเลือกสรรหาได้เลยแต่เพียงแต่ว่ามันตอบปัญหาของคุณแก้โจทย์ของคุณได้ไหมนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณเปิดใจนะคะให้คุณได้กลับมา เนี่ยดูไอ้ตัวนี้นะคะคำว่าทรูสลิมกล่องสีขาวเนี่ยค่ะลองเปิดใจดูนะคะแล้วก็ถ้าเชื่อในตัวนกนะคะลองทานดูบอกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์แล้วก็มันดูแลสุขภาพของคุณได้จริงนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยไม่ใช่แค่เรื่องลดน้ำหนักอย่างเดียววันนี้เหมือนคุณถูกหวยอ่ะอืมซื้อรางวัลที่หนึ่งคุณตามด้วยรางวัลอ่าเขาเรียกเลขท้ายอีกสามตัวนะคะ
ถามถึงอารมณ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของผู้หญิงหน่อยดีกว่าว่ายังไงบ้าง
ค่ะ โอ้จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสุดยอดจริงนะคะคุณจ๋าเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้แค่เรื่องในเรื่องลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าในเรื่องฮอร์โมนระระบบฮอร์โมนระบบการหลับนอนระบบเลือดระบบหลอดลมของเราทุกอย่างเลยพูดว่ามัน
ค่ะ
perfect อ่ะมันดีจะพูดว่าไงคือมันมันไม่ได้แค่ลดน้ำหนักอ่ะแต่ทำไมมันได้ในตรงนั้นด้วยไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นอ่ะเออ
ไอ้ตรงนั้นน่ะ
ไอ้มันได้ถึงขนาดในเรื่องหลับนอนของเราอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้ด้วยเหรอเราก็มาตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจแต่เรามีความรู้สึกว่าหนึ่งเราไม่หงุดหงิดละ
ค่ะ
อ่าสองสามีที่บ้านก็ถามว่าเอ้ย รู้สึกว่าอารมณ์เราเปลี่ยนไปนะเออเปลี่ยนไปในเรื่องอารมณ์ในเรื่องการหลับนอนมันได้ถึงตรงนั้นแล้วก็อีกที่สำคัญเนี่ย ฮอร์โมนในร่างกายเรารู้สึกเปลี่ยนไปได้หลายอย่างเลยนะ
เราคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่อะรู้สึกว่ามันแต่ก่อนนี่จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนตายด้านอะเหมือนก็แบบ
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
เออเหมือนกับแบบว่าเอ้ยฉันไม่ค่อยมีอารมณ์อะไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาทานตัวนี้เราก็มีความเราก็ไม่ได้ทานตัวอื่นนะก็มันก็ทานตัวนี้ตัวเดียวแต่เราเข้าไปดูอ๋อมันมีตัวหนึ่งที่มันช่วยในในเรื่องระบบสืบพันธุ์
ค่ะ อืม
ระระบบฮอร์โมนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอเราก็เลยแบบถามคนที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆแล้วก็รู้เรื่องกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ด้วยได้ในเรื่องตรงนี้ด้วยเหรออพอมาเขาบอกว่าได้โอเคมันนิดนึงอาจจะเป็นว่าในส่วนหนึ่งที่เราอาจขาดหายไปพอกินตัวนี้เข้าไปมันก็เลยมาเติมเต็มแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขมากขึ้นกลับไปถามสามีที่บ้านได้เลยค่ะถ้าเกิดคุณทานนะคะ
ถ้าเกิดคุณทานนะคุณกลับไปถามได้เลย
ใช่ ใช่ถ้าคุณยังทานอยู่คุณกลับไปถามสามีคุณที่บ้านได้เลย
แปลว่ามีคำตอบอยู่ในใจแล้ว
ถูกต้องค่ะเขาจะมีคำตอบให้คุณทันทีค่ะ
โอเคนะคะนี่คือในส่วนของคุณนกที่เป็นผู้ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ True Slim แล้วก็เห็นผล
ค่ะ
เราก็เห็นผลเห็นผลว่าเธอใช้แล้วมันโอเคจริงๆด้วยนะคะในส่วนของคนที่
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันแล้วมีคำถามมากมายในใจว่าฉันก็ใช้ทำไมน้ำหนักฉันมันไม่ลดเหมือนเธอเลยนะคะอันนี้มีเป็นเป็นคำตอบที่จะต้องเป็นคำถามที่จะต้องอธิบายนะคะในส่วนของ การเผาผลาญในร่างกายของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการลดน้ำหนักของแต่ละคนน้ำหนักของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยขึ้นอยู่กับระบบลำไส้ของแต่ละคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ B-Fit Detox นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้คุณนกก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ปกติแล้วเนี่ยถ้านกทานตัวล้างลำไส้อะตัวดีท็อกทั่วไปในแปดชั่วโมงคุณต้องเข้าห้องน้ำอะหรือบางครั้งเนี่ยถ้าคนเป็นคนที่ธาตุเบาเนี่ย ไม่ถึงแปดแล้วค่ะเอากินปุ๊บเข้าเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ตัวนี้มันมันดีอย่างนะคะมันสามารถชงกับกาแฟก็ได้ชงกับนมก็ได้ชงกับน้ำส้มก็ได้นะคะ
ไปเลย คือเครื่องดื่มทุกชนิดมันผสมได้หมด
ได้หมดเลยแล้วคุณไม่ต้องมาคิดมากว่าอุ๊ยวันนี้จะต้องรีบเข้าห้องน้ำคือช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าท้องอืดบ้างมีลมมีกรดในท้องมีเหมือนแบบมันมีลมมีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง
ใช่ใช่กลิ่นตัวจะแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้คุณผ่านไปอาทิตย์แรกเท่านั้นพออาทิตย์ที่สองที่สามระบบการขับถ่ายคุณจะปกติค่ะแล้วตัวนี้จะบอกว่าดีมากเพราะว่านกเข้าไปศึกษาบีฟิตนี่เป็นของด็อกเตอร์นะคะแล้วก็ด็อกเตอร์เนี่ยเขาใช้ตัวนี้คนไข้ผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคภูมิแพ้หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบมะเร็งลำไส้นะคะคนที่มีระบบการย่อยระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะนกจะแนะนำเลยเพราะว่าที่บ้านนกเนี่ยนกจะให้คุณแม่เป็นคนทานตัวนี้โดยตรง
คุณแม่ก็ทานตัวนี้ด้วย
ค่ะ ทานด้วยค่ะเพราะว่าคุณแม่อายุมากระบบเผาผลาญไม่ดีจะทานทูสลิมอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ตัวนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่ทานทูสลิมก็ทานตัวนี้ตัวเดียวเลยก็ได้ค่ะค่ะ
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าคุณแม่ของคุณนกก็เป็นลูกค้า ชั้นหนึ่งของทูสลิมด้วยเหมือนกัน
โอ้ แน่นอนค่ะที่บ้านจะเป็นคนที่เขาพูดง่ายว่าดูแลตัวเองได้ดีมากเพราะว่าอย่าลืมนะคะต่อให้คุณมีเงินมากมายคุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อเวลาที่มันผ่านไปแล้วกลับมาได้แต่ถ้าวันนี้คุณเปิดใจและเปิดโอกาสของคุณนะคะให้มาดูแลให้บีฟิตหรือว่าทูสลิมได้ดูแลร่างกายของคุณวันนี้บอกได้เลยว่ามันสุดยอดค่ะ
และวันนี้นะคะก็คือประสบการณ์จริงนะคะที่คุณนกนะคะมาร่วมแชร์กับเราให้เราได้รู้ถึงประโยชน์ของเจ้าทูสลิมนะคะรวมไปถึง บี ฟิต Detox ด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้านะคะมาดูกันว่าครั้งต่อไปเราจะเชิญใครมานั่งตรงนี้มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราที่นี่นะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณนกมากๆนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราลาไปพร้อมกันทั้งสองคนเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ